สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวัสดีสี่ทิศค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายที่เกิดขึ้น และวันนี้ช่วงแรกของรายการค่ะ พาเที่ยวพาชมนะคะ พาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามที่วนอุทยานพนมสวายค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะ เร็วๆนี้จะถูกจัดงานประจำปีค่ะ นั่นก็คือประเพณีขึ้นเขาสวายกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีอยู่เก้าแห่งด้วยกัน เขาว่ากันว่าถ้ามาถึงนะคะวนอุทยานพนมสวาย ถ้ามาแล้วไม่ได้ไปกราบไหว้หรือว่าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าแห่งเหมือนว่ามาไม่ถึงนะคะ และวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักความเป็นมาแล้วก็ความสวยงามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าแห่งอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะด้านหลังของดิฉันค่ะ เป็นซุ้มประตูวนอุทยานพนมสวายนะคะซึ่งมีความยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาถึงบริเวณค่ะวนอุทยานพนมสวายเนี่ยแน่นอนทุกคนค่ะ จะต้องผ่านซุ้มประตูแห่งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราผ่านนะคะซุ้มประตูค่ะวนอุทยานพนมสวายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานที่แห่งแรกที่สำคัญนะคะ ที่หลายๆคนนั้นจะต้องหยุดแล้วก็สักการะบูชาค่ะ นั่นก็คือสถูปบรรจุอัฐินะคะ หลวงปู่ดุลอตุโลค่ะ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปสักการะบูชากันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เรากำลังพาคุณผู้ชมค่ะ ไปสักการะบูชานะคะ ภายในด้านในสถูปบรรจุอัฐิหลวงปู่ดุลอตุโลค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ เราอยู่บริเวณด้านในนะคะ สถูปบรรจุอัฐิหลวงปู่ดุลอตุโลค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะมากราบไหว้สักการะกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่นี่ก็คือศาลาอัฐมุขค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งแห่งที่เราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาบูชาสักการะกัน ซึ่งภายในศาลานะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานค่ะ ของรอยพระพุทธบาทค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ใครที่ผ่านไปผ่านมาภายในวนอุทยานนะคะ พนมเขาสวายต้องมาสักการะบูชาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ดิฉันยืนอยู่แห่งนี้ค่ะ ก็คือบริเวณเขาชายนะคะ และเขาชายเป็นพื้นที่ประดิษฐานค่ะ ของพระพุทธรูปสุรินทรมงคลค่ะ และพระพุทธรูปองค์ดำนะคะ และนอกจากนั้นที่นี่ยังมีความสำคัญที่หลายๆคนต้องไม่พลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเคาะระฆัง หนึ่งพันแปดสิบ ใบที่นี่ค่ะ เขาชายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่บริเวณที่มีระฆังเยอะที่สุดในประเทศแล้วก็ในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ หนึ่งพันแปดสิบ ใบค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะระฆังมาจากวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ วัด และอีก สิบ ใบนะคะ มาจากวัดที่มีชื่อเสียงจากกรุงเทพมหานครค่ะ รวมกันแล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ ใบค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ดิฉันยืนอยู่แห่งนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวค่ะแล้วก็เป็นจุดพักนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ถ้าเกิดว่ามาเคาะระฆังแล้วนี่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าอ่อนล้าในระหว่างทางเพราะว่าการที่จะขึ้นไปเคาะระฆังรู้สึกว่าหนทางค่อนข้างที่จะยาวไกลพอสมควรค่ะเพราะที่นี่นะคะก็มีจุดพักให้คุณนั้นได้พักผ่อนกันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นระฆังที่ ในแต่ละระฆังแต่ละใบนะคะก็จะระบุนะคะถึงที่มาที่ไปว่าได้มาจากวัดไหนไหนบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นในจังหวัดสุรินทร์นะคะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ใบค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเท่าที่สังเกตมาจะเป็นอำเภอสังขะอำเภอสนมอำเภอสังขะอำเภอบัวเชษนะคะหลากหลายอำเภอค่ะก็มารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ วัดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินเคาะระฆังมาเรื่อยๆแล้วนะคะตอนนี้ด้านหลังของดิฉันค่ะคุณผู้ชมจะเห็นถึงความสวยสง่านะคะของพระพุทธรูปสุรินทรมงคลค่ะซึ่งเป็นพระประธานพรนะคะหน้าตักกว้าง สิบห้า เมตรความสูงขององค์พระค่ะวัดได้ ยี่สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนนะคะเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามรอบๆค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นจุดสูงสุดของบริเวณยอดเขาชายค่ะซึ่งข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นที่ประดิษฐานค่ะของพระพุทธรูปสุรินทรมงคลนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่วนอุทยานพนมสวายนะคะและพระพุทธรูปองค์ดำค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอีกหนึ่งแห่งที่เราต้องมาสักการะบูชาเมื่อมาถึงวนอุทยานพนมสวายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนอกจากนะคะพระพุทธรูปสุรินทรมงคลค่ะอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราจะพาคุณผู้ชมมาสักการะค่ะคือพระพุทธรูปองค์ดำค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือจุดชมวิวค่ะบริเวณรอบๆฐานพระพุทธรูปสุรินทรมงคลค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ ผู้ชมคะหลังจากที่เราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งสองแห่งเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาเคาะระฆังให้ครบ หนึ่งพันแปดสิบ ใบค่ะลงไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นบริเวณค่ะปราสาทหินพนมสวายนะคะอาจจะเห็นไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีหลักฐานแล้วก็ร่องรอยให้เราได้เห็นกันอยู่ค่ะว่าเป็นปราสาทพนมสวายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาสักการะบูชานะคะพิพิธภัณฑ์พระครูพนมศิลคุณค่ะหรือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่สวนค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาสักการะอีกสิ่งหนึ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนั่นก็คือเต่าหินศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเต่าหินศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมจะมองออกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวจะบอกค่ะด้านที่มีพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นในส่วนของด้านหัวนะคะและนี่ก็คือด้านเท้าหรือว่าขานั่นเองค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังหรือว่ากระดองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ภาพบรรยากาศนะคะของวนอุทยานพนมสวายรวมไปถึงค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าแห่งนะคะเราได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้วใครที่อยากจะมาเที่ยวชมนะคะก็มาได้เลยยินดีต้อนรับด้วยเรามีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้ความรู้อยู่แล้วก็ที่สำคัญค่ะขอฝากประชาสัมพันธ์เล็กน้อยเพราะว่าปีนี้นะคะเราค่ะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในส่วนของประเพณีขึ้นเขาสวายและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าตรงกับวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีมาที่วนอุทยานพนมสวายของเรารับรองว่าได้เที่ยวเต็มอิ่มอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ครบแล้วนะคะกับช่วงพาเที่ยวพาชมเต็มอิ่มมากๆช่วงหน้าพาคุณไปอยู่ในช่วงของสุขภาพค่ะ